เจอก็หวั่นไหว พอไม่เจอ ก็คิดถึง จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้ เสี้ยววินาทีที่ได้พบเธอ จังหวะเธอยิ้ม จังหวะเธอเขินมันดูเหมือนโลกหมุนช้าลงกว่าเดิม
Here comes the boy. Hello. Welcome.
เธออยากรู้เรื่องราวของฉันบ้างไหมอยากรู้ story เธอแล้วเจอเรื่องฉันบ้างสักวัน อยากเป็นคนธรรมดาที่มีเวลาที่สำคัญ รู้ไหมว่าเธอเพราะว่าเธอคือคนนั้น แต่ในฝันของชีวิตเอง
โอ้โห โกงอ่ะโอ้โห โกงอ่ะโอ้โห โกงอ่ะ
คีบค่ะแม่ คีบคีบค่ะ เออเออ
เธออยากรู้เรื่องราวของฉันบ้างไหมอยากรู้ story เธอแล้วเจอเรื่องฉันบ้างสักวัน อยากเป็นคนธรรมดาที่มีเวลาที่สำคัญ รู้ไหมว่าเธอเพราะว่าเธอคือคนนั้น แต่ในฝันของชีวิตเอง
โฟร์ทเขินแม่เขินลูก แม่เขินใครครับแม่
잠깐만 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 잠깐만.
오케이, 좋아 좋아 좋아.
ผิวหนูบอบบาง ต้องดูแลอย่างอ่อนโยนเหมือน MamyPoko ที่มี organic cotton ซึมซับเร็ว แห้ง อ่อนโยนต่อผิว Alright ถึงเธอเป็นแฟนของใครฉันก็เป็นแฟนของเธอ อย่าทำหน้าอย่างนั้นแค่ยืมไปฟังเท่านั้นเองเมื่อเธอมีเขาฉันก็มีเขาเมื่อเราเท่ากัน ยอมให้เธอรักเขามากกว่าฉันไม่เป็นไรฉัน
หมดค่าอาหารไปเนี่ยแบบอะไรจ๊ะ
อุ้ยสามหมื่นครับ
เยนหรือบาท
บาทครับ ไปประมาณสามวันมาครับ
หาหาเลยให้ไปญี่ปุ่นห้าวัน
เออห้าวัน
แต่
แต่ว่า
สอง
ใช่ไม่ได้สองก็เหลือสามวันที่ไปเที่ยว
ที่กินอ่ะก็ไม่ได้ไปกินอะไรแพงๆถูกปะ
แพง แพง
อ๋อคืออ๋อคือเข้าตามร้านที่มันเป็นแบบมิชลิน
อ่ะแล้วรีวิวตัวเองหน่อยผมเป็นคนน่ารัก
ก็บอกแล้วนะเตือนแล้วนะเล่นอย่างนี้หัวใจชาชอบมาตามองตาชอบเข้ามาใก คิดกันนายอย่างนี้นายอย่างเนี้ยบอกไว้นะระวังตัวถ้าเอาจริงสักวันเดียวห้ามไม่เตือน
Free Green Tea Go Plump Challenge. Plump, going, hydration, boost. Plump, going, hydration, boost.
อุ้ยตกใจหมดเลย
อีพยุน
สไตล์ฟันดัดอินเทรนด์ทำไมอยากอวดเธอ กระโปรงเอวต่ำโชว์พุงทำไมอยากอวดเธอ อะไรอร่อยโดนใจอยากหิ้วไปฝากเธอ พอเจอเพลงใหม่ออนไลน์อยากดาวน์โหลดไป
I was a girl in the village doing alright. Then I became a princess overnight. Now I gotta figure out how to do it right. So much to learn and see.
ไม่นอนไม่หลับไม่นอนไม่หลับไม่รู้มันเป็นอะไร ถ้าเอาไม่อยู่ถ้าเอาไม่อยู่จะปฏิเสธยังไง
ที่ลำบากอะเนาะเออ นี่
โอ้ยเยอะ
วาสนาผู้ใด เนาะได้รักได้ดูแลเธอแล้วมันเป็นใคร เนาะถ่ายรูปให้เธอได้นอนในบอกฝันดีกับเธอ ตื่นมาก็จะชงกาแฟให้เธอในตอนเช้า ก็
บอกมันดีเก็บวาสนาผู้ใด